ดูขุนศึกนะครับ ว่างมากนะครับ ดูนอนเลยนะครับ นอนเล่นเลยนะครับผม ดู ความน่ารักน้องขุนศึกดีครับผม ดู เนี่ยหลังกินไม้ไผ่เสร็จก็นี่ฮะ เล่นฝุ่น นอน ก็นอนจริงๆด้วยนะครับ ตอนนี้นอน ขุนศึกนอนแล้วนะครับ ตอนนี้โอ้โห เราจะไม่เสียงดังนะครับ เป็นการรบกวนน้องขุนศึกนะครับ ดู โอ้โหใช้งาแทงโอ้โห โอ้โหนะครับ เราจะไม่รบกวนเขานะครับ ดูเขาเล่นนะครับ ฝุ่นมากเลยครับ โอ้โหนะ ช้างเด็กนี่มีอะไรที่ ให้เราชมเรื่อยๆเลยนะครับ ความสนของเขานะดูฮะ ดู ดูแล้ว ดู ตอนนี้เราอยู่ ใต้ไม้ไผ่นะครับ ดูใช้งางัดไม้ไผ่เล่นเลยนะครับ วันนี้เราผูกตรงควานเขาผูกตรงนี้นะครับผม ผูกให้เขาได้เล่นดูนะครับ ก็จะกินไม้ไผ่ ไม่เล่นแล้วเหรอน้องขุนศึกไม่นอนแล้วเหรอ ใช้งาแทงดินเนี่ย นอนอีกละ นอนเล่นเลยนะครับ ดู เราห้ามเสียงดังนะครับตัวนี้ ดูว่า โอ้นิ่งเลยนิ่งเลย รู้สึกนิ่งเลยนะครับ ลุกอีกแล้วโอ้โห ดู งัดโซ่งัดโซ่ดู โอ้ยดึงไม้ไผ่ฮะดึงไม้ไผ่เล่นเลย เขาจะกินไม้ไผ่บนหัวนี้ได้นะครับผม ถ้าเขาหิวนะครับดู หลังจากที่เล่นก็ กินต่อกินต่อนะครับผมนี่ฮะ กินใบไม้ดูดิครับ ไม้ไผ่นี่ไม่กินแล้วนะครับนี่ไม่ไล่ฮะตรงนี้ กินได้นะครับผม น้องขุนศึกเราไม่กินครับ นี่ตรงข้างหน้าก็มี หญ้าเนเปียนี่ควานตัดให้แล้วนะครับ แต่จะเล่นเอานะครับ งัดโซ่เล่นเลย วันนี้ก็ปล่อยให้ได้กินไม้ไผ่ตรงนี้นะครับ ก็ผูกโซ่ยาวๆนะครับเล็กๆให้เขาไปกินตรงนี้นะครับผม ปล่อยให้เขากิน ฝุ่นนะครับโอ้โห ฝุ่นมากเลยนะครับน้องขุนศึกเล่นนะฮะ